เขาบอกว่าขายของเก่ง
เปลี่ยนเพลงหน่อย มึงจะให้เป็น
เฮ้ยได้หมวกอีกแล
เนื้อโคขุ
กรรมกรแบบ
้ว
นเนื้อโคขุนยังอยู่ให้หมวกมาให้หมวกมา
thank you นะนันนะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่
นั่นไหน
นั่นไหน
เขาไม่ได้ชื่อนั้น เขาชื่อเซฟ
ใช่เขาชื่อเซฟเซฟ
ไม่เซฟนั่นปลาหมึก
ไม่ใช่เซฟคือปลาหมึก
เอาเหรอ
ก็มันบอกให้พี่ตั้งชื่อให้ไงเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อ
พี่ตั้งชื่อว่าอะไร
ไอ้นันเพราะว่าเมื่อกี้พี่อ่านว่า
มองไม่เห็น
โคนัน
ไอ้นะ
โคนัน
อ๋อ
โอเค
โอเค เขา
โคขุนยี่ห้อโคนัน
มีชื่อละ
โคนัน เด็ก โอเคนะ
เขาส่งแมวให้พี่เป๊ก
ชิเมจิ ชิเมจิ
พี่อาค่ะเขาถามว่าเห็ดรสไหนอร่อยกว่ากันชีสกับอะไรนะต้มยำ
อร่อยทั้งคู่เลยอ่ะ
อร่อยพูดใช่ไหม
ใช่
เขาบอกว่าไปต่างประเทศก็ไลฟ์ได้ค่ะ
เหรอ
ใช่
ใช้โรมมิ่ง
ต้องเราต้องใช้แบบ
ใช่ไหม
ซิมใช่เราใช้เน็ตไม่ได้ใช่
โรมมิ่ง
อ๋อ
ไหม
ต้องใช้โรมมิ่ง
อ๋อโรมมิ่งพี่ก็โรมมิ่งอยู่แล้ว
ใช่
ก็คืออะไรแล้วก็
แล้ว TikTok ออกให้ตังค์ให้ป่ะ
แบบเรื่องนี้เลย
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไปแล้วนะ
ไปไหน
ไปแพ็คของ
ยายเกียว
เกี๊ยวเยาะ
ยายเกียว
อ๋อ
ใหญ่เกี๊ยว
อ่านกลับหลังกันชิบหาย
ชื่ออะไร
กอริลล่า
กอริลล่า ช่วยเรื่องอะไร
ปลาหมึกเหม็น
ใครปลาหมึกเหม็นกินกอริลล่า เออ
น้ำย้อยเลย กินกอริลล่าเนี่ย
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริกน้ำย้อยใช่ไหมคะ
ไม่
อันนี้มีที่ตะกร้าพี่ย่านะจ๊ะ
เขาไม่ไปหรอก
ธัญญา underscore ลียานะจ๊ะ
ได้นะ ลาแบบมีมารยาทเนี่ย
อะไรลาดิ
เธอเราไปก่อนนะ
ไปไหน เธอไปไหน
มึงจะให้กูไปไหน ยืนมา2 ชั่วโมงกว่าแล้ว มึงเนี่ย
มึงอยากได้เป็นล้าน
อุ้ยมีคนให้ปลาวาน
ฮะ
ปลาวานคุณติ๊กคุณติ๊กหรือใครอ่ะดูไม่ทัน
คุณติ๊ก
คุณติ๊ก
อ๋อ
คุณติ๊กอีกแล้วเหรอ
อุ้ยพี่เป๊กขายขายขายเอาอีกเร็ว
ไม่ตลาด
ขายอีกขายอีกขายอีกเร็วเขาสาห์ซื้อปลาวานให้เรา
คุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวคุณเปรี้ยวให้ปลาวานค่ะ
เร็ว
อ้าวเหรออ้าวงั้นเอาลง
เอาคุณเปรี้ยว
ติ๊กลงไปเลยติ๊กลงไปเลย
คุณเปรี้ยว
ดูผิดดูผิด
คุณเปรี้ยวมีของอยู่ในนี้ไหมคะ
เดี๋ยวก็อุ้ยแต่คุณติ๊กก็ให้ดอกกุหลาบเยอะนะขาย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 พี่เป๊กเร็วเขาให้ดอกกุหลาบเป็นร้อยดอกเลย
เอาคุณติ๊กให้ดอกกุหลาบเร็วขอบคุณเร็ว คุณติ๊ก
ดอกก็ต้องเอาหน่อย
ร้อยดอกก็เอา
เรานัดกันไหม
นัดทำอะไร
เอากินน้ำพริกกินน้ำอะไรล่ะ โอเคนะสมควรแก่เวลา
ไป
ไป
แยกย้าย แล้วก็เดี๋ยวไว้ โอกาสหน้า
เมื่อมีโอกาส
วิมีปลาวาฬสองตัวเลยอะ
โอ้
เมื่อมีโอกาส
ว้า
เธอ
ได้เยอะกว่าที่เปียกยืนขายมาเลยอะปลาวาฬตัวเป็นหมื่นเลยอะ
เฮ้ย
เขาบอกมา
โอ้โหเอาขายต่อ
จริง
โอ้พี่ต้องแบ่งกันคนละตัวนะ
โอ้
ต้องแบ่งคนละตัว
มึงบะหมี่มึงให้กู1%จะมาแบ่งประวานกูอีก
บะหมี่ 1% อะไรมันเป็นของพี่
เฮ้ยประวานเป็นหมื่นคืออะไรวะ
ราคาที่เขาต้องซื้ออะหนูจำได้ว่าเขาบอกว่าเป็นหมื่นใช่ไหม
หมื่นบาทเหรอ เวอร์
อ้าวไม่ถึงเหรอเท่าไหร่อะ อ๋อโอเค
แหมเป็นหมื่นกูจะบินไปเลยมึง
บินไปไหนบินไปไหน
บินไปจับประวาน
อ๋อแล้วอะไรนะวันนั้น
ทุกคนใครกดตะกร้าอย่าลืม confirm
เออ
ชำระเงินนะจะได้ราคาเดิมนะจ๊ะเอ้ยจะได้ราคาดีๆนะจ๊ะ
ช่วย
เดี๋ยวเปลี่ยนราคา
อุตส่าห์มาขายทั้งทีเนี่ยช่วย กดแล้วจ่ายหน่อยได้ไหม
ช่วยหน่อยนะเพราะว่า
ลูกค้าบอกว่าเพิ่งมาค่ะอย่าเพิ่งไป
อะไรนะ พังจากหมูต้มเค็ม
เจ๊งเลย
เจ๊งเลย
หมูต้มเค็มกูเนี่ย
8 โมง
อุ้ยได้ปลาวาฬอีกแล้ว
จากคุณติ๊กจากคุณติ๊ก
ไป
คุณติ๊กเพิ่งให้ได้ไหมแหม
คุณติ๊กเร็วคุณติ๊กให้ประวานทำไง
เดี๋ยวพรุ่งนี้คุกเข้าแดกแต่เช้าเลย
อุ้ยมีคนบอกปลาวาฬ3,000เยอะอะ
3,000
เฮ้ย
เยอะ
เฮ้ย เราจะเป็นหนี้คุณปะเนี่ย ทำไมให้เราเยอะขนาดนั้นอ่ะ
นี่ไงพี่เป๊กก็เลยขายไงขายของให้คุณติ๊กไง
เราขายของให้เขาไง
คืออ๋อไม่ขายไม่ให้ แม่ ไม่คุ้มเลย เอาคืนบ้างนะ
อ่ะสาหร่าย
อ่ะมึงแดกใส่
โอ้คุณติ๊กส่งเยอะมากอ่ะ
มันเพลิน มันเพลิน
คุณติ๊กน่าจะไม่คุ้มแล้วตอนเนี้ย
เอ้ย เรา ต้องทำความรู้จักคุณติ๊กกันล่ะ
เออ
ส่งเยอะมาก
คุณติ๊กสายเปย์มาก
คุณติ๊กสายเปย์เราต้องทำความรู้จักไว้อ่ะคุณติ๊กนะจ๊ะคุณติ๊ก
เอ้า มีคนบอก 6,000อยากรู้อะเท่าไหร่
เลิศ
คุณติ๊ก อันนี้ปิดเพลงน้ำพี่อะไรเนี่ย กูเลยอารมณ์หมดเลย เดี๋ยวคุณติ๊กเขา คุณติ๊กกับคุณเปรี้ยว
อุ้ยแต่คนดูยัง6,000 7,000อยู่เลยอะพี่ยา นานมากเลยเนี่ย7,000อยู่เลย
เขาเปิดค้างไว้เนี่ย
ไม่เขาเมนตลอดเลยค่ะ
เออเดี๋ยวขอไปฉี่แป๊บนึงเดี๋ยวมาลานะ
ลาเลยจะไปฉี่แล้วว่าลาทำไม
น่าเกลียดสิลาอย่าลาต้องนานหน่อย
ลาอีกเป็นชั่วโมง
อืม
พี่เป๊กคุณติ๊กเขาขายลูกชิดด้วยเขาบอก ลูกชิด
เหรอ
คุณติ๊กเขาบอก
ที่ไหนอะ
ไม่รู้เขา บอก
ลูกชิด
ว่าเขาขายลูกชิดด้วย
ลูกชิด
ใช่
ลูกชิ้นหรือลูกชิด
ลูกชิด
ลูกชิด
ลูกชิด ลูกชิดที่มันเป็นแห้งๆ
ขนม
อืม
ใช่ค่ะลูกชิ้นอบ
มันเกี่ยวกันไหมอ่ะคุณติ๊ก
ได้
ลูกชิ้นเอ้ยลูกชิดกับน้ำพริกเนี่ย
ลูกชิดกับน้ำพริก เออ
ทำไมอ่ะ
ค่ะ งงอ่ะ
ที่บ้านปลูกต้นลูกชิด เอ๊ะมันยังไง แต่คุณติ๊กน่ารักนะ อยากเห็นหน้าว่ะ
นะเขามีรูปหนูหาให้
จริงเหรอ
มีรูปมีรูป
มี หาก่อน
ไปลงไลฟ์ละ
หนูก็ตาไม่ค่อยดี
ไหม พร้อมไหม
ไม่ให้เขาออกไปเอง
อุ้ยน้ำพริกไม้แซบเขาก็ยังดูอยู่นะพี่เป๊ก
เอาไม้แซบ
เนี่ย
หอมเจียวเนี่ยเจียวเองเปล่า
เขาบอกทำเอง
ชื่อไม้ใช่ไหมน้องชื่อไม้ใช่ไหม
อ่ะ
ไม้
คุณตีถ่ายรูปชี้
ถ้าเขาตอบมาทำไง
ก็ถามอยู่นี่ไง
ถ้าเขาตอบมาถามเนี่ย
เขาจะทอดยังไงวะหอมเจียวขนาดนี้
เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องทอดที่มันเป็นกระทะแล้วก็เป็นเหมือนแบบกระทะ ค่ะดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละเฮีย
ไป
มึงเมื่อยกูเมื่อย
พี่เอาเก้าอี้
มายืนแล้วมัน
จบ
เอาเก้าอี้
ไม่หยุดกินน่ะมันไม่หยุดกินน่ะ มึกกรุบมึกกรุบ
อย่ากูเนี่ยกู
งอนเขางอน
งอนมัน
เขาไม่คุยด้วยงอน
ไปออกกันไปได้แล้วน้องๆเดี๋ยวเรานัดกันใหม่
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ดี
เมื่อนั้น
เมื่อนั้นเมื่อไหร่ เมื่อต้องการค่าไฟ
แล้ว เราจะบอกว่า
จะบอกว่าอะไร
เขา
มีแต่คนรอ
รออะไร
รอพี่เป๊ก
พี่ยังอยู่นี่เลย
ไม่รอมาไลฟ์อีก
อ๋อ คราวหน้าต้องจ่ายเลยนะไม่ เมื่อย เอาจ่ายตังค์อ่ะ ให้มันได้สัก300,000หน่อยเท่าไหร่นั่นน่ะ
อ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว ไอ้น้ำพริกคุณมายเนี่ย หนูว่าไม่ใช่ชื่อเขาน่าเป็นชื่อลูกเขา เขาบอก
น้องไม้น้องไม้
น้องไม้
ใช่
ชื่อน้องไม้
ไม่รู้ก็เหรอ อดเลยสิ
ไม่แพ็กเกจเขาก็เป็นรูปลูก
อ๋อเหรอ
โลโก้
ลูกเขานี่ไงน้องไม
นี่ไงใช่ไหม
แต่
้
น่าจะเป็นลูกเขา
ดูไปแล้วคุณติ๊กนี่ยังมีสิทธิ์อยู่นะ
ผู้ชายเซิร์ฟคุณติ๊กเซิร์ฟผู้ชาย
เนี่ย
หนูหารูปคุณติ๊กไม่เจออะหนู
ไปลงไลฟ์แล้ว
เป็นรูปแบรนด์
แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกคนโอกาสหน้าเมื่อไหร่เดี๋ยวว่ากันเนาะ โอเคไหมอย่าลืมโกละก่อนนอน2 เม็ดนะจ๊ะ โอเคไหม
พี่เป๊กพี่ย่ามีคนตั้งชื่อธัญเลศเพราะว่าเป็นเมียพี่เป๊กนะคะ ตั้งชื่อลูกสาวว่าธัญเลศ
เหรอ
สุดยอดชื่อธัญเลศเลย
เหรอ
พอเวลาดึกๆแล้วมึงก็ไปไอ้กิจกูไปไหนนะ
จะเดินไปฝั่งนู้น
มึงก็เดินฝั่งนู้นสิ
ก็จะเดินฝั่งนี้
อะไรของมันเนี่ย
จะเดินไปทางนู้น
ก็มึงก็เดินไปทางนู้นสิ
ก็กูอยากเดินฝั่งนี้
อะไรของมึงเนี่ยบ้าปะเนี่ย
มันก็เถิบนิดนึง
กอล่าเป็นอย่างนี้เหรอ เออไปนู้น
ยังไม่ ได้กินกอลละกอลีล่า
ลาเขาก่อน
พี่เป๊กคุณติ๊กอะชื่อแม่สามีเขา
เอาตายห่าเลย
แม่สามีอ่ะ มึงจะล่อพี่ติ๊กเลย
จริงหนูเพิ่งเห็นว่า
มึงจะล่อแม่สามีเลย
โอ้โหคุณติ๊กมึงอะ
คุยมาตั้งนาน
ทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกวะ มีทั้งแม่ใช้ชื่อแม่และแม่ผัวอีกด้วยนะ จบเลยกู
ไม่ใช่แม่ตัวเองด้วยนะ แม่ผัว
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เขาอ่ะเขาไม่บอกอ่ะเขาบอกแค่ว่าใช้ชื่อแม่สามี
โอ้ กู
โอ้ยเหนื่อยอ่ะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วนะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณลูกค้าทุกคนที่เอาของดีๆ ราคาดีๆมา
ล็อกกันล็อก
ให้
คุณแม่สิริ
จัดเลย จำให้หมด
คุณแม่ติ๊กกูเรียกได้เต็มปากตอนเนี้ยคุณแม่ติ๊ก เป็นแม่สามีเขาไง เฮจิจะ
ชิเมจิ คริสปี้ชิเมจิพูดสิ
คริสปี้ชิเมกิ
จิ
จิ น้ำพริกไม้เซ็ต
ไม่แซ่บไม่แซ่บ อ่ะ โทมิยะเทมประ
อันนี้ชื่อใครอ่ะ
ซี จะไปรู้เขาทำไม
ไม่รู้ว่าชื่ออะไรละ
จะไปรู้เขาทำไม
ไม่
น้ำพริกแม่ส่สิ
พี เดาว่า พ่อมันเนี่ย
พ่อเขา
ไม่ใช่ ไอตัวเจ้าของจริงเลยคือเป็นพ่อใช่ไหม มันชอบเล่นรถบังคับรถอะไรเงี้ยมันชื่อทามิยา
โทมิยา อ๋อ
ของญี่ปุ่น มันเลยตั้งชื่อลูกโทมิยา ใช่ไหมบอกมาเลย
แบบว่ารู้แต่ชื่อรู้แต่ชื่อลูก
กระทะหิน
หิน
ยี่ห้อ
ทีฟาว
นู่น
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
ยี่ห้ออะไร
ผิดหมดเลย
ยี่ห้ออะไร
อินซ่าอินซ่า
อิน
อินซ่าค่ะ
อินซ่า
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 กินซะ
อินซ่า หม้อนึ่ง
ขอบคุณมากนะ คืออร่อยไม่อร่อยเนี่ยนะอยู่ที่คุณทำเองนะ ทุกอย่างอร่อยหมดเลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไร ยกเว้นในปานในปาน ปานเอ้ย สุบทอดด้วยน้ำมันใช่ไหม
เน็ตหลุดไปแล้ว
นะคะเน็ตมันเน็ตไวไฟมันเป็น
เน็ตไปแล้ว
แต่ยังวิ่งอยู่เลยอะ
เราก็หลุดไปได้เราก็หลุดเลย
ทำไมของหนูยังอยู่
เพลงก็ดับ
มาแล้วค่ะ
เอาพี่ไปไหนมานี่มาลาก่อน
อ้าว
มา
เดินไปนู่นมาลาก่อนทุกคนจะลงไลฟ์แล้วนะคะแล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะขอบคุณทุกคนนะคะ เดี๋ยวนะ
ไปดึงพี่เป๊กก่อน
เก่งมาก
มา พี่มาลาทุกคนก่อนบ๊ายบายนะ See you
ทำไม คอเหี่ยวไงวะเหี้ย
เออ ก็แก่แล้ว คอเหี่ยวกินโกวาล่าไป กินโกวาล่า
เราไปก่อนนะ
bye bye ทุกคน แล้วกลับมาเจอกันนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย